สวัสดีครับพบกับ FIFA MOBILE ที เอช อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาคุยอยู่ สอง เรื่องครับ เรื่องแรกก็คือในเรื่องของเออการแก้ปัญหาของ อี เอ นะครับในเกี่ยวกับบั๊กนะครับแล้วก็เรื่องที่ สอง ก็แนวทางการเก็งกำไรนะครับนะซึ่งพี่ไปเก็งกำไรใครมาได้ประมาณสักเจ็ดสิบล้านครับใน เก้า วันนะเดี๋ยวก็ไปชมกันทั้งคู่เลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
ตรงนี้ครับเป็นในส่วนของ Twitter ของ อี เอ นะครับก็หลังจากที่รับทราบในเรื่องของบั๊กนะครับเขาก็มีการปิดตลาดเนาะอันนี้ก็เป็นอันที่รู้รู้กันแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็เปิดตลาดมานะครับหลังเปิดตลาดนะครับเขาก็ ริบริบเงินคืนนะริบเงินจากที่ได้จากแพ็คนั้นนะครับนะริบเงินคืนไปนะครับในตัวนักเตะนะครับเขาก็ยังคาไว้อยู่นะครับซึ่งวันนี้นะครับได้ข้อสรุปว่า ตรงนี้ครับตรงนี้ครับข้อสรุปว่านะครับ player item claim form incorrect นะครับ ไม่เขาเรียกว่า offer are not going to be removed นะพูดง่ายๆว่า นักเตะ Ultimate นะครับที่ได้มาจากบั๊กนะครับก็จะไม่ถูกดึงออกไปนะครับก็จะอยู่กับผู้เล่นที่สุ่มบั๊กนั้นนะครับนะก็ใครสุ่มเยอะก็ได้เยอะหน่อยนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า แต่แต่ในส่วนนี้นะครับก็จะมีการชดเชยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้กดบั๊กนี้นะครับก็จะเป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับ เวลา ยู ที ซี นะเออเขาบอกว่าจะ random โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง ให้นะครับเป็นตัว ที โอ ที เอส ให้นะครับอ่าซึ่งตัวนี้ก็ ใครที่ไม่ได้กดสุ่มนะครับก็รอรับได้เลยครับแล้วก็วันที่สิบแปดนะครับก็จะสุ่มให้เป็นตัว Ultimate นะครับหนึ่งร้อยสิบสี่นั่นเองครับ นะพูดง่ายๆว่าเขาก็ชดเชยสองอันนี้ให้นะครับหนึ่งร้อยสิบสี่กับหนึ่งร้อยสิบสองนะครับซึ่ง คิดว่าไม่น่าจะขายได้นะคิดว่าไม่น่าจะขายได้ไม่งั้นคงทำให้ตลาดเฟ้อนะครับนะก็เป็นเอาเอามาเล่นเหมือนกันนั่นเองครับแล้วก็ผู้เล่นทุกคนนะครับจะได้รับการชดเชยหนึ่งก็คือเงินหนึ่งล้านนะครับสองก็คือได้นับ หนึ่งพัน เจมนะครับอ่าแล้วก็ผู้เล่นเอ่อหนึ่งร้อยเจ็ด player นะครับซึ่งก็คือชลาตันนั่นแหละนะครับนะที่เราได้ได้กันเมื่อเช้านี้นั่นเองครับนะสองครับหลังจากที่พี่ลง อี พี ในเรื่องของการเก็งกำไรไปนะครับพี่ก็ไปซื้อแฟรงค์ไลกาดมานะครับวันที่หกมิถุนายนก็น่าจะประมาณสัก ประมาณสักเก้าวันนะครับเพราะว่าขายไปเมื่อวานนะครับซื้อมาที่ ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านนะครับนะอันนี้ครับก็ขายไปเมื่อวานนะครับหลังจากตลาดเปิดนะครับก็รีบขายทันทีนะครับก็ ขายไปสิบตัวนะครับซื้อมาสิบตัวก็ขายไปสิบตัวอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบล้านนะซื้อมา ยี่สิบเก้าจุดแปด นะครับ เอาง่ายๆว่าซื้อมาสองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบแปดล้านนะครับก็ขายมาได้กำไร อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบล้านเนาะเพราะว่ามันอันนี้คือ หักต้นทุนไป สี่สิบเอ็ด ล้าน อันนี้ไม่เป็นไรครับเนี่ยครับกำไรที่เราจะได้ประมาณสักเจ็ดสิบสอง ล้านประมาณนี้ครับเจ็ดสิบสอง ล้านเนาะก็ เก้า วัน เจ็ดสิบสอง ล้านก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าไม่ได้เติมไงเออใช้ในเรื่องของการเก็งกำไรมาเนี่ยครับก็ถือว่า เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแล้วกันนะวันละประมาณหลายล้านอยู่เหมือนกันครับอันทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับใน อี พี ที่พี่ชี้เป้าให้ดูนะใครที่ดู อี พี นั้นนะครับก็จะเห็นว่าพี่ชี้เป้าใครบ้างนะครับก็จะมีเปอร์ตีใช่ไหมที่พี่ชี้เป้าอ่ะมีคนมีคนซื้อเปอร์ตีมาเก็งกำไรไหมฮะ อ่าซึ่งเปอร์ตีนะครับนี่ครับตอนนั้นที่พี่ชี้เป้าบอกว่าเฮ้ยเปอร์ตีกำลังจะหมดนะ แปดสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านนะครับณปัจจุบันนะครับก็ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้านนะอันนี้ราคาดีกว่ารายการพี่อีกนะเออ <laughs> เนี่ยซื้อตัวเดียวได้กำไรมาประมาณโอ้โห ประมาณสี่สิบล้านเลยนะถ้าสองตัวก็แปดสิบล้านเลยนะเออแต่ว่ากำไรก็ใกล้เคียงกับพี่นะพี่ได้เจ็ดสิบล้านถ้าซื้อตัวสองตัวนี้ก็ ถ้าซื้อแปดสิบเก้าแล้วโอ้ถ้าลงทุนไปสามตัวนี่เอ้ยกำไรเยอะกว่าพี่อีกนะเนี่ยครับดูดิเปอร์ตีเนี่ยขึ้นไปแบบ เยอะมากเลยนะครับ อ่าแล้วก็วีอ่าริวันโดใช่ไหมริวันโดริวันโดยังไม่ขึ้นเท่าเท่าเปอร์ตีนะครับอ่า ว่ากองหน้าตามที่บอกไปก็คือกองหน้ามันคู่แข่งมันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ย อ่า อ่าวีอ่าริวันโดโทษทีริวันโดนี่ก็อ่ามีคู่แข่งเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยราคามันก็เลยไม่ค่อยขึ้นมากสักเท่าไหร่ครับแต่ก็กำลังขึ้นนะกำลังขึ้นนะครับไม่ไม่เหมือนเปอร์ตีที่พี่ชี้เป้าไปวันนั้นนะครับใครที่ได้เปอร์ตีไปก็ยินดีด้วยนะครับก็เห็นน้องที่ทักมานะว่าพี่ขายเปอร์ตีไปช่วงไหนดีวันน้องทักมาพี่ก็บอกเอ้ยรีบขายเลยปรากฏว่ามันขึ้นต่อครับ <laughs> โอ้ขอโทษด้วยไม่นึกว่าจะขึ้นแบบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะว่าน้องทักมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยบอกให้น้องขาย <laughs> ไม่เป็นไรขายหมูดีกว่าขาดทุนนะซึ่งแนวทางการเก็งกำไรของพี่นะครับหนึ่งก็คือดูนักเตะก่อนนะครับว่ามีชื่อเสียงไหมนะครับอ่าสองก็คือ stat น่าเล่นไหมนะครับอ่าสามก็ในเรื่องของ โอ วี อาร์ ก็ควรจะอยู่ในยุคปัจจุบันบ้างนะครับนะไม่ควรจะต่ำไปนะครับนะเออ แล้วก็สี่ก็คือในเรื่องของราคาครับราคาก็ไม่ควรจะสูงมากนะครับเพราะว่าถ้ามันขึ้นไปไม่เยอะมันก็ได้กำไรไม่เยอะนะครับแล้วก็ ในเรื่องสุดท้ายก็ในเรื่องของล็อตการผลิตนะครับการผลิตมันเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าการผลิตไม่มากนะครับมันก็มีโอกาสที่จะ การมันก็มีโอกาสที่มันจะราคาขึ้นได้ง่ายนะครับนะมันก็เหมือนหุ้นแหละถ้าหุ้นมีพันล้านกับมีร้อยล้านอ่ะ หุ้นที่มีร้อยล้านจะขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าหุ้นที่มีพันล้านมันคนมันถือถือครองมาเยอะบางทีเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อขายนะเออ หุ้นที่หุ้นที่มีปริมาณน้อยหรือว่าการตั้งแต่ที่มีปริมาณน้อยเนี่ยก็จะขึ้นได้เร็วกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ฮะนะก็ลองเอาเทคนิคไปดูแล้วกันนะว่าเออมีคนไหนน่าสนใจบ้างนะครับก็ลองลองไปดูแล้วกันนะแต่พี่ดูดูแล้วนะในในรอบนี้น่าจะเก็งกำไรได้หลายตัวอยู่นะครับก็ลองไปหา นักเตะมาอีกทีนึงแล้วกันนะพี่ว่าช่วงนี้คนก็มีเงินเยอะนะมีโอกาสที่จะเก็งกำไรได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอยู่นะครับนะโอเคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ